Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808
เข้ามาพูดคุยกันครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับดูเหมือนว่าทิศทางราคาทองคำเริ่มที่จะ sideway ออกด้านข้างแล้วก็กลับมายืนอยู่เหนือ 1,600 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้อีกรอบหนึ่งแต่จุดที่น่าสังเกตก็คือว่า SPDR Gold Trust Fund ทุกๆครั้งดูเหมือนว่าระยะหลังเวลาที่ราคาทองคำนั้นขยับตัวสูงขึ้นปรากฏว่าเขาก็จะลดสถานะขายออกมานะฮะอย่างเมื่อวานก็ขายออกมาประมาณสัก4 ตันตัวนี้ภาพของการลงทุนมันสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างครับ
ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะก็จะเห็นได้ว่าอย่างไตรมาสแรกของปีนี้นะคะทองคำก็ถือว่ามีการผลตอบแทนที่ปรับตัวลงนะคะอย่างสปอตต่างประเทศราคาทองคำก็ปรับตัวลงเกือบ 5% เลยทีเดียวนะคะตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็สัญญาณตัวทองคำตอนนี้นะคะทิศทางก็ยังไม่ได้กลับมาเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นกองทุนนะคะก็ยังมีการขายออกอย่างต่อเนื่องนะอย่างกองทุน SPDR เองคนบรรพตพูดไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยไตรมาสแรกของปีนี้นะคะกองทุน SPDR ก็มีการขายออกมาประมาณ130 ตันเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ในทิศทางราคาทองคำที่ยังไม่ได้ชัดเจนแล้วก็ภาพรวมระยะกลางก็ยังถือว่ายังไม่ได้กลับมาเป็นขาขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นกองทุนก็อาจจะยังมีการขายอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ถือว่าในช่วงนี้นะคะหลังจากที่ ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆก็ถือว่าฟื้นตัวที่มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็หันไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นภาพรวมการลงทุนทองคำในช่วงนี้ก็ยังแนะนำนักลงทุนนะคะว่ายังให้แนะนำซื้อขายในกรอบนะคะแล้วก็อาจจะลงทุนในระยะสั้นหน่อยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าราคาทองคำเริ่มกลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นที่ชัดเจนถึงจะเข้ามาทยอยสะสมอีกครั้งก็ได้นะคะเพราะว่าในช่วงนี้อย่างถึงตอนนี้นะคะราคาทองคำยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะคะแล้วก็ถือว่าแรงที่ปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนทองคำในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีนักนะคะเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้เองราคาทองคำถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวขยับบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐดัชนี PMI ภาคการผลิตที่ออกมาแย่กว่าที่คาดนะแต่ว่าถือว่าเมื่อวานนี้ตลาดทางยุโรปก็ปิดทำการเนื่องจากเป็นวันหยุดอีสเตอร์นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำก็ยังเคลื่อนไหว ในกรอบแคบๆเท่านั้นนะคะแล้วก็ แต่ว่าสัปดาห์นี้นะเราก็อยากจะให้ติดตามดูตัวเลขทางด้านการจ้างงานของทางสหรัฐอเมริกานะคะยอดการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมนะคะตรงนี้ก็อาจจะต้องติดตามดูว่าเป็นอย่างไรนะถ้าเกิดว่าตัวเลขทั้งอัตราการว่างงานด้วยของทางสหรัฐอเมริกาที่จะมีการประกาศออกมาในสัปดาห์นี้นะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่าออกมามีอัตราการว่างงานที่สูงขึ้นก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นได้นะคะรวมถึงมีการประชุมของหลากหลายธนาคารนะคะทั้งธนาคารญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ธนาคารทางยุโรปแล้วก็ทางอังกฤษนะคะตรงนี้ก็อาจจะต้องติดตามดูต่อเนื่องเพราะว่าในช่วงนี้ต้องยอมรับว่า ตัวค่าเงิน US ดอลลาร์นะคะมีการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่กดดันราคาทองคำแล้วก็ทำให้นักลงทุนนะคะก็มีการโยกเงินไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆด้วยค่ะ
ครับผมแล้วในส่วนของกรอบความเคลื่อนไหวล่ะครับวันนี้คุณนัทประเมินไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะสำหรับทองคำนะคะก็ให้แนวรับนะคะของวันที่ระดับ 1,595 เหรียญ 1,590 เหรียญ แล้วก็ที่ระดับ 1,580 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านของวันที่ระดับ 1,603 เหรียญ 1,613 เหรียญ แล้วก็ 1,616 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็ยังคาดว่าราคาทองคำในสัปดาห์นี้ก็ยังน่าจะยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ 1,575 เหรียญจนถึง 1,620 เหรียญดอลลาร์ทรอยออนซ์ค่ะ
ครับผมเอาละฮะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับเดี๋ยวพูดคุยกันใหม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมถ้าว่ามีคำถามเรื่องการลงทุนในทองคำก็โทรศัพท์เข้าไปนะครับได้ที่เบอร์ 026180808 นะครับ